สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่เราชำนะคะ โดยการใช้น้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษนะคะ ว่ารากเขาจะออกมาเยอะขนาดไหนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ป๊อปไม่ทราบชื่อเขานะคะ ถ้าใครทราบชื่อช่วยคอมเมนต์ชื่อมาให้หน่อยนะ พอดีป๊อปเป็นคนชอบปลูกอะค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้ชื่อต้นไม้สักเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นอยู่ในพวกตระกูลของพวกอโกนิมานะคะ ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็คือนำตัดนะคะ ตัดเขามาแล้วก็นำมาแช่น้ำ แช่น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากของป๊อปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยนะคะ ทุกคนแล้วรากเขาก็จะออกมาแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ รากออกมาเยอะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวป๊อปจะให้ดูนะคะ อันนี้เขาก็มีรากนะคะ ทุกคน ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรรากสีขาวๆเขาก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะป๊อปจะพาทุกคนนะคะ มาทำน้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรพิเศษนะคะทำแล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะ จะนำมาแช่ต้นไม้ที่เราจะนำไปปลูก แช่เมล็ดพันธุ์ แช่ แช่กิ่งไม้ที่เราจะนำไปปักชำอันนี้ก็ได้หมดนะคะ ใช้ได้หมดเลยในการเร่งรากของพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำน้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนสิ่งที่เราจะนำมาผสมนะคะนำ นำมาทำเป็นน้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษของเรานะคะ ก็จะมีกะปินะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของป๊อปนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะมีวิตามิน บี นะคะ ที่จะไปช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะคะทำให้พืชไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ทุกคนในเวลาที่เรานำมาแช่น้ำนะ ส่วนในกะปินะคะ จะมีพวกไคโตซานนะคะ มันจะเป็นสารอาหารสำคัญนะคะ ในการเร่งรากพืชนะคะ ทุกคน เครื่องดื่มชูกำลังใส่ไปสองฝานะคะ แล้วก็ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ปัจจัยสำคัญนะคะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะเป็นอาหารสำหรับพืชนะคะ ที่พืชต้องการนะคะ ทุกคนเรานำไปจะนำไปบำรุงต้นไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันก็เป็นฮอร์โมนสูตรพิเศษเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็ใส่ไปสองฝานะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาในการละลายกะปิให้เข้ากันกับ ให้เข้ากันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะ สูตรนี้ป๊อปจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะหมักนะคะ จะหมักทิ้งไว้สักเจ็ดวัน สิบห้าวัน หรือว่าหมักไปเรื่อยๆ ยิ่ง ยิ่งเราหมักไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหมักนานเท่าไหร่คุณภาพของเขานะคะ ประโยชน์คุณภาพของเขาก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่สูตรนี้ป๊อปไม่ได้หมักก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ถ้าเกิดว่าใครจะหมักต้องใส่น้ำตาลลงไปในการหมักนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาจะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ทำให้จุลินทรีย์ของเราขยายตัวนะคะ ได้เร็วขึ้นเนาะ จุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เขาก็ต้องกินอาหารเหมือนคนเรานะคะ โดยเวลาในการที่จะหมักจุลินทรีย์เนี่ย น้ำตาลเนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็ละลายกะปินะคะ ให้เข้ากันกับฮอร์โมนนะคะ สังเคราะห์แสงแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป๊อปขอตัวทำให้กะปิเขาเข้ากัน ก็น้ำยาเร่งรากนะคะ ป๊อปจะใส่ตวงกะกะเอานะคะ โดยการน้ำสี่ลิตรก็จะใส่น้ำยาเร่งรากของเราไปหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ละลายลงไปค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะไม่ไม่แช่กิ่งไม้อย่างเดียวจะสามารถนำไปรดต้นไม้ของเราได้เหมือนกันนะคะ เป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้เหมือนกันค่ะ สูตรนี้ ป๊อปก็จะนำมาแช่กิ่งของพุดนะคะ นี่ค่ะ กิ่งของพุดนะคะ ดอกพุดก็นำไปแช่ไว้ค่ะ อันนี้ป๊อปจะแช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสามชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะนำไปชำนะคะ ส่วนพวกอโกนิมาพวกลิ้นมังกรเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะนำไปชำเลย ก็สามารถแช่น้ำไว้ได้นะคะ พวกนี้ก็จะสามารถเกิดเกิดรากในน้ำได้นะคะ ก็เหมือนกับของป๊อปเนี่ยค่ะ แช่ไว้ เจ็ดวันแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะนำไปชำค่ะ ช่วงนี้เลี้ยงลูกปลาด้วยนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาชำต้นไม้ แต่ก็เดี๋ยวก็จะหาเวลาว่างนะคะ มาชำให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มโบราณนะคะ สีขาว พุ่มใหญ่ๆ มีดอกหอมๆนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นลูกที่เกิดจากรากของต้นต้นเข็มนะคะ ป๊อปไปถอนมาแล้วก็จะกะว่าเอามาแช่น้ำยาเร่งราก ที่เราทำสูตรพิเศษเนี่ยนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปปลูกค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะ เจริญเติบโตได้ไวนะคะ มีราก ส่วนส่วนผสมนะคะ ที่เราจะนำไปรดพืชผักของเรา ก็จะตวงนะคะ น้ำสี่ลิตรก็จะใส่น้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษของเรานะคะ ไปหนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนให้เขา ละลายกับน้ำได้ดีก่อนนะคะ ให้ได้ที่ก่อน แล้วจากนี้เราก็นำไปรดต้นไม้ดอกไม้พืชผัก เราก็จะนำมาลดกุหลาบนะคะ กุหลาบต้นเนี้ย ตอนแรกอ่ะ เขาแบบ ใบเขาไม่แตกไม่ไม่มีการแตกใบแตกยอดเลย แล้วก็คาดว่าเขาน่าจะเป็นโรคด้วย เพราะว่าไม่ได้ดูแลนะคะ แล้วก็โดนโดนด้วงค่ะ ด้วงกุหลาบนะคะ มากัดแทะตามใบเขาทำให้เขาแบบไม่สามารถที่จะแตกใบได้เลย ก็คือแตกยอดออกมาปุ๊บก็โดนด้วงกุหลาบ กัดกินใบตลอดนะคะ อันนี้ก็ ลดด้วยน้ำน้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษนี้ไปแล้วรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ถึงกำหนดที่จะต้องมาลดอีกรอบนึงก็คือ ผลของการลดเขานะคะ เขาก็จะมียอดออกมานะคะ อันนี้เป็นกุหลาบ มอนนะคะ มอนสุโขทัยดอกสีชมพูนะคะ ที่มีดอกที่หอมนะคะ ก็จะราดรดลงไปเลยนะคะ เขาเริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ส่วนฤาษีผสมก็ลดได้เหมือนกันนะคะ ต้นกวักมรกตนะคะ สามารถลดได้เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวป๊อปจะให้ดูผลของการแช่กิ่งของกวักเงินกวักทองนะคะ หรือว่าสแยกนะคะ ว่ารากของเขาออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ช้ำได้ประมาณสิบวันนะคะ รากเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ ทุกคน ป๊อปจะถอนให้ดูนะคะ อันนี้ป๊อปดึงขาดเมื่อกี้นี้ นี่นะคะ รากเขาจะเริ่มมาถึงที่ก้นของกระถางแล้วนะคะ รากเขาออกรวดเร็วมากนะคะ ใช้เวลาภายในแค่สิบวันนะคะ ปกติถ้าไม่แช่ป๊อปเคยชำประมาณ ยี่สิบ วันเลยกว่า นี่เลยนะคะ ผลของการแช่น้ำยาเร่งรากสูตรพิเศษตัวนี้นะคะ รากเขาออกแบบตรึมมากเลยนะคะ ทุกคน เวลาที่เราจะถอนเขาออกมาก็ต้องระวังด้วยนะคะ เมื่อกี้ป๊อปก็ดึงขาด ดึงรากขาดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ก็ลาไปด้วยดอกเข้าพรรษาสีขาวสวยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆเลยนะคะ สำหรับใครที่มีคำแนะนำอะไรจะบอกป๊อปนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ป๊อปยินดีน้อมรับคำแนะนำของทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยๆมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ